อีท อีท ไออีท อีท อีทหลับลึกเว้ยเฮ้ย อีท ทำเนียน อีท มึง ไออีท อีท อีท ไออีท อีท อีทหลับลึกเว้ยเฮ้ย อีท ทำเนียน อีท มึง ไออีท ว่าแล้วไง มากเป็นไงอะ ฮะ หัวใจวายแล้วมั้งเนี่ย
ขอจับหน่อยได้ไหมมิ้วขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
อีท อีท ไออีท อีท อีทหลับลึกเว้ยเฮ้ย อีท ทำเนียน อีท มึง ไออีท ว่าแล้วไง มากเป็นไงอะ ฮะ หัวใจวายแล้วมั้งเนี่ย
ขอจับหน่อยได้ไหมมิ้วขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก